ออกมาจากไข่เจ้าหนอนตัวใหญ่ หรือไข่กันนะกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกินข้าวไปกินข้าวไป ไปส่งป้ามารับกันนะ ป้ามารับไปเลยค่ะ รีวิแต่นี้ไปกินข้าวก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้พี่ๆเรียกไอ้เจ้าน้ำซุปแล้วเพราะแสนดีชอบกินน้ำซุปมากเลย <laughs> คือบ้านเปาอ่ะคือบ้านที่กรุงเทพนะคะก็คือไม่ได้ใช้มุ้งลวดไงแต่เราก็มีแบบว่า อะไรนะที่ดักยุงแล้วก็ที่แบบว่า นู่นนี่นั่นอ่ะมีหลายอย่างมากเลยนะแต่ว่ายุงมันก็เล็ดลอดมาได้ แล้วมันชอบกินเลือดเด็กไง <laughs> ประเด็นคือมันไม่กินเลือดคนโตมันจ้องแต่เด็ก มีแค่ตัวเดียวแหละอยู่ในห้องแซนดี้ ตื่นเช้ามาก็คือบินไม่ไหว บินไม่ไหวเราก็ได้ทำการฌาปนกิจมันแล้ว เอ้าสวัสดีค่ะออกัสได้เจอกันแล้วโอ้ใช่ช่วงนี้ต้องระวังแต่มันก็อดไม่ได้เนาะเพราะว่ามันไปทุกที่เลยอะ แต่พี่เปาใช้เป็นสติกเกอร์แปะอะค่ะ สติกเกอร์ของพีเจนแปะ หลายๆที่เลย ก็โอเคนะ หน้าเหมือนพ่อมาก ดูแสนดีมัมมัมเหรอได้ค่ะอู้ ไปดูแสนดีมัมมัมกันแต่ว่าเวลากินข้าวอ่ะก็จะให้แบบกินนมกินข้าวก็จะให้เขามีสมาธิในการกินก่อน เราจะไปแอบดูเขากันนะคะ <laughs>
ค่ะ
อร่อยไหมล่ะ เนี่ยเวลาเรามาดูเขาอ่ะเขาก็จะไม่มีสมาธิในการกินใช่ไหมล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ
เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวค่ะทีนี้
ไอ้ <laughs> โชว์เลย มัม แสนดีมัมน้ำซุปอร่อยใช่ไหมแสนดีซดน้ำซุปเลยแหละ เฮ้ยดิ
จ้าจ้าเป็นไงจ้าจ้าเป็นไงคะจ้าจ้าเป็นไง
จ้าเมื่อกี้ไหวไปแล้วไม่ต้องบอกเลยเขาทำเลย
จ้าจ้าเป็นไง เป็นลูกเจ๊ก
แต่ถ้าเกิดสั่งก็จะไม่ทำ
เป็นลูกเจ๊ก ไหว้เจ้า
<laughs> ห่อห่อห่อนี่น้ำซุป นี่
ยิ้มหวาน
<laughs> เวลากินข้าวเลยชอบสบตาคน งาม
อันนี้มองข้างข้าง โนนะอย่าเบ่งนะขอร้องนะ
กินไปด้วยเบ่งไปด้วย
อย่าเบ่งนะคะกินก่อน
Very good
เคี้ยวเคี้ยว
เหมือนเบ่งเลยอะ เบ่งหรือเปล่า
หยุดหยุดหยุด กินข้าวแล้วเบ่งอื้อ
<laughs> เหมือน เออ
น่ะ
อ่าเนี่ย
น่ะน่ะห้ามเบ่งสิคะ
เบ่งไปด้วย
กินก่อนกินก่อน
นี่ไงมัน two way ไง กินปุ๊บออกปั๊บ
เคี้ยว เคี้ยวดีๆเคี้ยวดีๆน้ำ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 
เบ่งหรือเปล่านะนิ่ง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 
พี่เติมกินด้วยนะเนี่ย
เอ้าพีเตอร์หิวแล้วนะแสนดี
พี่เตยหิวแล้วมัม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 
เริ่มกินข้าวตอน6 เดือนเนาะพี่พันธุ์เนาะ
ใช่ค่ะ6 เดือน
เริ่มกินข้าวตอน6 เดือนน่ะ
เริ่มห่วงเล่นแล้วใช่ไหม
กินข้างบนออกข้างล่าง <laughs>
สนใจกินข้าวไหมคะวันนี้
พีเตอร์ครับ
เอามาเอามา
พีเตอร์มา standby ทุกครั้ง หวังว่าจะได้กิน แต่ก็ไม่ได้กินสักที ใช่ไหมคะ ใช่ไหม <laughs> น้ำซุป ใช่หรือเปล่านะ ใช่น้ำซุปหรือเปล่านะ
เคี้ยวได้ค่ะ เคี้ยว
เหมือนปู่ เหมือนปู่มากๆ
เคี้ยวดีๆค่ะเคี้ยว
ตอนนี้เริ่มกิน2 มื้อแล้วค่ะ เช้ากับเย็น
ถูโต๊ะจังเลย ไม่อยู่นิ่งเลยค่ะ
ชอบ เย็ดอาร์ต
ไม่อยู่นิ่งเลยหิวหรือเปล่าคะวันนี้ วันนี้หิว ทำดีๆแน่ no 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 no
วิวิวิทำอะไรอ่ะขนลุกเหรอ เบ่งหรือเปล่า เบ่งหรือเปล่า เดี๋ยวใครดูพอป้อนเสร็จแล้วก็เต็มที่ เต็มแพมเพิร์ส <laughs> จ๋าจ้า จ้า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  จ้าจ้าจ้า ให้แสนดีหม่ำเอง ก็เดี๋ยวรอเวลาอีกนิดนึงให้เขาได้เคี้ยวเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ย เดี๋ยวก็ให้ถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็อยากจับเอง
อ๋อคนนี้ ไม่หิวค่ะวันนี้ หิวหรือเปล่า
วันนี้ไม่หิวเหรอ
อายกล้อง อายกล้อง
<laughs> ไม่อะ
น่าดูทำ
ดูดิ โอ้
อายกล้อง
เขามีโลกส่วนตัวของเขา
จะไปไหนอีกแล้วคะ มาหม่ำเลย
เนี่ย ไม่มีสมาธิมาคุยกับแม่ค่ะ เราไป กดดันเขา งานแม่พึ่ง อ๋อ เริ่มแล้วนะ งานแม่พึ่งเขาก็จะเริ่มกี่วันนะ ของเปาไปวันที่13ค่ะ เปาไปวันที่13มิถุนายนนะทุกคน เผื่อใครไปร่วมงานนะคะ แล้วก็มาดูคอนเสิร์ตนะ ของเปา13ตอนประมาณ2ทุ่มนะคะ8นี่คืออะไร วันนี้เปาก็ไปถ่ายรายการมา ไปวัดภาษีเจริญที่พี่เพชรจัดงานนะคะ ใกล้มีน้องยังใครหมายถึงใคร <laughs> หมายถึงใครใกล้มีน้องยัง วันแรก อ๋อ วันนี้ใช่ไหม8วันแรก อ๋อ ใช่ใช่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ6ที่จริง มีพี่ๆชวนไปเปลี่ยนชุด แต่ทีนี้มันติดถ่ายรายการด้วย แล้วก็ติดถ่ายหนังด้วย ก็เลยไม่ได้ไป ปีนี้อดไปเปลี่ยนชุดเลย แต่ว่า เดี๋ยว13เนี่ยจะไปร้องเพลงค่ะ มีลูกแล้วสวยขึ้นมา อู้ขอบคุณครับ ขอบคุณฝั่งนี้ด้วยนะ มันคืออะไรยูนิคอร์น อ๋อ ยูนิคอร์น น่ารักจังเลย เฮ้อ ยังไม่ได้เตรียมชุดเลย ส่งต่อเหรอ โอ้ น้องเปาทำหน้าที่ไหน หมายถึงอะไรคะ ทำหน้าส่วนไหนคะ งานแม่พุ่มพวงมีวันไหนถึงวันไหน เห็นพี่บอกว่าวันที่8นะคะ ไปยันถึงวันไหนเนี่ยจำไม่ได้ แต่ว่าของเปาไปวันที่13นะคะ มีพี่บอกว่าเปาไปทำหน้า พี่เปาถ่ายหนังเรื่องอะไรยังบอกไม่ได้เก็บเป็นความลับค่ะ เป็นของ Netflix อะเป็นของ Netflix จะได้ดูกันปีหน้านะทุกคนหนังนะคะ ขอบคุณค่ะอุ้ยแว่น น้องแว่นสวัสดี สวัสดีน้องแว่น เราเจอกันวันไหนเนี่ย13หรือเปล่าไปไหม พี่เปาไป2 ทุ่มเด้อ ขอบคุณน้องแว่นค่ะขอบคุณน้าแว่นค่ะ13โอเคแล้วก็17นะ17มาเจอแสนดีนะ17นี้แสนดีมีอีเวนต์แรกนะคะ หนูรู้จักพี่เพราะบัลลังก์ลูกทุ่งอู้จริงเหรอดีใจ ทำคางไหมคะไม่ได้ทำคางค่ะ นี่ของแท้ ของแท้แน่นอน ทำไมชอบมีคนว่าหนูไปทำคางมา เพราะว่าหนูอ้วนขึ้นไงเซลลูไลท์มันก็เลยเยอะไง ไม่ได้ทำนะของแท้นะครับ แก้มก็ของแท้ <laughs> จมูกไม่ได้ทำคางไม่ได้ทำแก้ม กินเยอะ <laughs> แต่ไอ้พวกยกกระชับโบท็อกแฟตอะไรเงี้ยก็คือทำเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ แล้วทำอะไรบ้าง คิดว่าทำอะไรอ่ะทุกคนคิดว่าทำอะไร ทุกคนคิดว่าทำอะไรบ้าง <laughs> โอ้ตัวจริงตัวเล็กจริงเหรอฮะตอนนี้น้ำหนักนึงไม่ค่อยลงเท่าไหร่เพราะว่าถ่ายหนังก็คือแบบเก็บน้ำหนักนี้ไว้ เดี๋ยวให้หนังจบก่อนแล้วค่อยลดน้ำหนัก อ๋อจริงเหรอ หลายปีต่อมา อะไรนะ ขอบคุณค่ะ อะไรเนี่ยน้องแว่นมันคืออะไร ดาวยามราตรี <laughs> สวยจังเลยขอบคุณค่ะใจส้ม ลูกสาวไปทางพ่อหมายถึงแสนดีใช่ไหม ไม่ได้ทำเห็นตั้งแต่บจ.3ใช่บจ.3ก็จะแบบ เป็นคนซกมกซกมกหน่อยเป็นคนไม่ได้ดูแลตัวเองหรอกก็ไม่คิดว่าจะได้เป็นนักร้องไม่ได้คิดว่า จะต้องดูแลตัวเองไงตอนสมัยเด็กๆก็คือแบบปล่อยปละละเลยปล่อยให้เป็นสิวปล่อยให้ดำ อุ๊ยขอบคุณค่ะมันคืออะไรอ่ะ อ๋อปากกระจายเสียงขอบคุณค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ในเพจในอะไรก็มีคนแบบ บอกเปาแบบว่าเปาไปทำหน้าอะไรมา แต่อยากบอกว่าไม่ได้ทำนะคะ แค่น้ำหนักมันขึ้นเฉยๆตั้งแต่ช่วงท้องมาแหละ มะม่วงเปรี้ยวขอบคุณครับพี่มะม่วงเปรี้ยวขอบคุณครับ ใช่ แสนดีใช่ส่วนใหญ่ลูกสาวก็จะไปทางพ่อเนาะของเปาก็เหมือนกันนะเปาก็ไปทางพ่อเหมือนกันนะเคยเห็นพ่อหนูไหมคะ พ่อหนูก็หน้ายาวฝั่งพ่อนะหน้ายาวจมูกโด่งเคยเห็นพี่ชายหนูไหมคะ พี่ชายหนูจมูกโด่งกว่าหนูอีกนะ คางก็ยาว ไม่เข้าใจคำว่า ชอบหน้าเก่า ไม่ชอบหน้าใหม่ ไม่เข้าใจ <laughs> มันก็หน้าเดิม ตั้งแต่ไม่รู้คุณแม่มีออร่าใช่มีออร่าเพราะว่าน้ำหนักด้วยแหละแต่ก่อนเป่าน้ำหนัก41น้ำหนักแบบไม่เกิน45 46อะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็50กว่าก็มันก็มีน้ำมีนวลขึ้นมา
มองไปทางนี้มองตา
ขอบคุณน้องเว้น มั่ว
นั่งดี นั่งดี นั่งมานั่งมาค่ะ
พี่ชายเปาพี่ชายพี่เปาก็คือแบบเป็นคนจมูกแบบ จมูกโด่งมากอะจมูกโด่งจนแบบโด่งโด่งมี กระดูกแข็งๆอะเขาเรียกว่าฮัมใช่ไหมนั่นแหละจมูกโด่งแบบนั้นเลยแล้วก็คางก็ยาวแต่ตอนเนี้ย นี่เห็นกระดูกพี่เปาไหมนี่คือกระดูกพี่เปานะกระดูกอยู่ตรงนี้นะแต่ไอ้ที่เนี่ย นุ่มๆเนี่ย นุ่มๆนี่ก็คือ เซลลูไลท์ไขมันที่สะสมมา <laughs> เนี่ยค่ะ ไม่ได้ทำ แสนดีกินข้าวค่ะ พอน้ำหนักขึ้นอ่ะมันชอบขึ้นแก้มไง <laughs> แสนดีไปไหนแสนดีกินข้าวแสนดีส่งเสียงหน่อยแล้ว <laughs> โอ้ขอบคุณพี่ออฟค่ะพี่ออฟกำแพงเพชรขอบคุณครับ กำแพงเพชรเป็นไงบ้างอากาศเป็นไงบ้างคะ วัดเสือโอ้ วัดพยัคฆารามใช่ไหมคะ
จ้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณครับ แสนดีอยู่ไหนแสนดีกินข้าว แสนดีกินข้าวอยู่ค่ะ ดูแก้มแม่สิ
แมม แมมแมม แมมแใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นมันหมดแสนดีใจเย็นค่ะเอง
<laughs> ทำไมนะทำไมนะ
ซุปหมด
ซุปหมดโอ้เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ซุปหมดก็โวยวาย
แย่แล้วแย่แล้วซุปหมดทำไงดี ซุปหมดโวยวายเลย
นี่นี่มันอาบซุปแล้วเนี่ยเรา
<laughs> ฮะ ไหนขอดูหน่อย ทำไงอะ หมดแล้วอะ
มองตามคุณพ่อ
ซุปหมดแล้วอะ อ้าวป้าเก็บแล้วนะ ซุปหมดแล้ว ชอบมาก
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
มันอร่อยที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ไหลแบบอาบ
<laughs> กินประมาณ 20%
ไหลแบบอาบ
ที่เหลืออาบ โอ้โห อย่างนี้คนทำก็ชื่นใจเลยนะ แสนดีชอบซุปมากเลย
หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ
โวยวาย
พอไหมพอไหม
อุ้ยอุ้ยทำอะไรอะ <laughs> ปิ๊บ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  อ๋อกินน้ำบ้าง โอ้โอ้โอ้ โอเค
กัดช้อนหน่อยเด็
โอ้โหอาปากรอ
พอไหมพอไหม
แซบแซบแซบ
พอไหมคะ พอยัง พอยัง พอยังคะ พอหรือยัง พอหรือยังเอาอีกไหมเอาอีกไหม
<laughs> ส่งสายตาหากัน
กัดช้อนเลยไม่ใช่อะไรหรอกจะกัดช้อนไง
อืมอืม
กินไม่เท่าไหร่หรอกค่ะอาบ
อืม โอ้
น้ำเปล่า
อืม มันน่าอร่อยจังเลยเนาะ
พอยังคะ พอยัง
พอแล้วพอแล้ว
โบเบยัง
พอแล้วพอแล้ว
โบเบยัง
พอแล้วไปอาบน้ำกันดีกว่า
พอแล้วนะ พอแล้วนะ โอเคไหมคะ โอเคไหม ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะทำไงคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทำไงคะขอบคุณค่ะยังคะทำไง ทำไงคะ ยิ้มใส่น้ำเหรอคะยิ้มใส่น้ำ
<laughs> มองแบบอะไรอาวรณ์
กิน โอ้
อุ้ย
เสียงเลย
เออเออเออ
เสียงอักอักเลย
เออ
อาบค่ะกินกับอาบเท่ากันค่ะ
เออ อืม
ใจเย็นๆใจเย็นๆมันหมดแล้วค่ะโบบี
<laughs>
โอเคไหมคะ กินแค่นี้แหละกินเยอะเดี๋ยวไม่กินนมนะ นิดเดียวนิดเดียวพอแล้วเดี๋ยวไม่กินนมเดี๋ยวไม่กินนม
จะเอาอีก จะเอาอีก
เดี๋ยวเราไม่กินนม นะ
กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินนมอีกนะคะ
เดี๋ยวนมไม่กินไงคะนะ
ใช่ไหมคะ เป็นเด็กก็ต้องกินนม
อึบก่อนอึบก่อน
โอเคโอเคมา
หนึ่ง สอง สาม
เก่งมาก
อึบเลยอึบอึบไว้อึบ
ถ้าเกิดใครร้องนะ ตัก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 มาเลยนะ
อ้าวอ้าว
โอ้ยยังง่วงอยู่
อ้าว อ้าว
ตัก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 มาเลยนะ
อ้าว
ตักแก่
No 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 no
ตักแก่
no no
ตักแก่ <laughs> เอาตัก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 แก่
อันนี้ได้
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำ ไปแม่อุ้มมา โอเคค่ะ ไปแล้วนะสวัสดีบ๊ายบายแล้วนะคะพี่ๆบ๊ายบายแล้วนะ
กินใหญ่
ไปไว้เจอกันใหม่ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ฉันได้กิน ฉันได้กินผ้าก่อน สวัสดีค่ะยังคะ
สวัสดีค่ะยังไงลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะแบบสเต็ปแสนดี
สวัสดีค่ะ
นะไหว้เจ้าปั๊บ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 
<laughs> ไหว้เจ้า
แสนดีเป็นลูกจีนปั๊บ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 เลย
เป็นท่าของแสนดีอ่ะสวัสดีค่ะ ไปบ๊ายบายค่ะไปแล้วนะอ้าว หู ทิ้งพี่ยีราฟนี้ก็เสร็จพี่เตอร์ดิ บ๊ายบาย บ๊ายบายมา มา มา <laughs> บ๊ายบายค่ะ เล่นกับพี่เตอร์ไหม เล่นกับพี่เตอร์ไหม ไป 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 หมายถึงแสนดีอะไปพี่เตอร์อยู่นี่ <laughs> บ๊ายบายมา มา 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 มามา มามามา มา <laughs> โอเคโอเคบ๊ายบายค่ะ